สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับ Sound Extreme Channel รายการสาระความรู้เกี่ยวกับเครื่องเสียงติดรถยนต์มัลติมีเดียและ Consumer Electronics วันนี้ Sound Extreme จะพาไปพบกับช่วง Unbox แกะกล่องลองชมผลิตภัณฑ์ใหม่สำหรับวันนี้ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่จะนำมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบเป็นข้อมูล ก็คือผลิตภัณฑ์ Amplify Stereo สอง Channel จาก ZAPCO ในชื่อรุ่นว่า เอส ที ขีด ทู บี หรือ เอส ที ขีด สอง บี เป็น Amplify ขนาดกระทัดรัดที่อยู่ในอนุกรม Studio Series ของ ZAPCO ซึ่งเป็นอนุกรมที่มุ่งเน้นเรื่องของคุณภาพเสียงในประเทศไทยนั้นมีการนำเข้าโดยตัวแทนนำเข้ารายใหม่ครับก็คือ Epic Automotive Group Thailand จำกัดที่นำเข้ามาทำตลาดโดยในอนุกรมของ เอส ที หรือ Studio Series ขีด B นั้นมีให้เลือกสรรใช้งานอยู่ สาม รุ่นด้วยกัน ก็คือ Amplify สี่ Channel เอส ที ขีด โฟร์ บี สอง Channel เอส ที ขีด ทู บี คือรุ่นที่นำมา unbox ในวันนี้ และอีกรุ่นหนึ่งก็คือ เอส ที ขีด วัน บี เป็น Class AB Monoblock ซึ่งเราได้เคยแนะนำลงไปใน Unbox ของ Sound Extreme กันแล้ว มาดูในส่วนของ Amplify เอส ที ทู บี กันบ้าง จัดว่าเป็น Amplify ที่มีมิติกระทัดรัดในรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสตัวถังเครื่องเป็นอลูมิเนียมฉีดขึ้นรูป Anodize สีดำนะฮะด้านบนก็จะเป็นการสกรีนโลโก้ของตัว ZAPCO เอาไว้อย่างสวยงามมีชื่อรุ่นแล้วก็จะมีบอกว่าเป็น แอมป์ สอง Channel นะฮะ High Current MOSFET Power Supply ก็คือ Power Supply เนี่ยใช้เป็นระบบ MOSFET สำหรับฟังก์ชันการทำงานต้องบอกว่าแม้จะเป็น Amplify ตัวเล็กแต่ว่า ZAPCO เองนั้นได้ถ่ายทอดเทคโนโลยีจาก Amplify อนุกรมรุ่นใหญ่ของตัวเองลงมาให้อย่างพร้อมมูล จะแนะนำให้ดูว่าในฝั่งของทางด้าน Input นั้นมีอะไรกันบ้าง เริ่มตั้งแต่ชุดรับสัญญาณขาเข้าที่ชี้อยู่นี้นี่คือ High Input ต่อจากภาคขยาย High Power จาก Head Unit ถัดมาเป็นช่องต่อรับสัญญาณค่าเข้าขาเข้าแบบ Line Input Stereo นอกจากนั้นยังมีช่องต่อสัญญาณ Line Output มาให้อีกหนึ่งคู่ในกรณีต้องการจะต่อพ่วง Amplify ต่างๆ นอกจากนั้นแล้วนะฮะในจุดถัดมาเนี่ยจะเป็นปุ่มปรับเกณฑ์การทำงานภาคขาเข้าของตัว Amplify เพื่อที่จะปรับเกณฑ์ให้มีความเหมาะสม และที่สำคัญก็คือ Input ของ Amplify รุ่นนี้สามารถที่จะรองรับแรงดันสัญญาณ Line Out ขาเข้าที่มีระดับแรงดันสูงๆนะครับตั้งแต่ เก้าจุดห้า โวลต์ไปถึง สิบสี่ โวลต์เพื่อเชื่อมต่อกับพวกอุปกรณ์ Audio Processor หรือว่า Pre Parametric ของ ZAPCO เอง ถัดมาเป็นสวิตช์เลือกโหมดการทำงานของวงจร Electronic Crossover Network ปุ่มปรับเกณฑ์การทำงานขาเข้าของวงจรภาคขยาย ก็จะเป็นปุ่มการทำเลือกการทำงานของฟังก์ชันยกเบสหรือว่า bass boost โดยที่ Zapco นั้นออกแบบให้ ST-2B นั้นสามารถจะเลือกยกเบสหรือ Boost Bass ได้ สอง ระดับก็คือ ศูนย์ นั่นคือเล่นแบบ flat แล้วก็บวก หก กับบวก สิบสอง ดี บี ถัดมาจะเป็นปุ่มปรับความถี่ของวงจร Electronic Crossover Network ในฝั่งของ Low Pass Filter สามารถที่จะปรับแต่งความถี่ได้ตั้งแต่ ห้าสิบ เฮิรตซ์เป็นถึงประมาณ สองร้อย เศษๆนะฮะ เสร็จแล้วก็จะมีสวิตช์เลือกโหมดการทำงานของวงจร Electronic Cross ไม่ว่าจะเป็น Low Pass Full Length หรือ High Pass และปุ่มที่อยู่ถัดมาก็จะเป็นปุ่มปรับจุดตัดความถี่ของวงจร High Pass Filter ก็เรียกว่าท่านสามารถที่จะเลือกสรรใช้งานได้ว่าจะใช้ Amplify ตัวนี้เอาไปขับ Subwoofer ขับ Full Length หรือว่าท่านจะขับเสียงกลางแหลมก็สามารถทำได้ และหลอด แอล อี ดี ที่เห็น สอง หลอดสีเขียวจะเป็นหลอดแสดงสถานะการทำงานไฟเข้าทำงานปกติ แต่หากสีแดงนี้ติดสว่างขึ้นมานั่นแสดงว่าวงจรป้องกันอุณหภูมิเกินป้องกันการลัดวงจรทางด้านขาออกทำงาน จะต้องตรวจสอบทันทีว่าเกิดอะไรผิดปกติกับระบบของท่านหรือกับ Amplify ตัวนี้ อันนี้จะเป็นเรื่องของฟังก์ชันการทำงานหรือว่าเขี้ยวเล็บที่ทาง Zapco เนี่ยบรรจุมาให้ ส่วนในเรื่องของข้อมูลจำเพาะนะฮะต้องบอกว่าก็ถือว่าไม่ธรรมดาเช่นเดียวกัน ข้อมูลจำเพาะของ Amplify ST-2B นั้นในเรื่องของกำลังขยายหรือกำลังขับ จากข้อมูลของ Zapco นั้นระบุไว้ว่าสามารถที่ให้กำลังขับอยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์ คูณ สอง เป็นวัตต์ อาร์ เอ็ม เอส ที่โหลด สี่ โอห์ม หรือ เก้าสิบ วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส คูณ สอง ที่โหลด สอง โอห์ม และสามารถ bridge เป็น mono ให้กำลังขับสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์คูณ หนึ่ง ที่โหลด สี่ โอห์ม มีความเพี้ยนรวมเชิงฮาร์โมนิกนั้นต่ำกว่า ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อัตราส่วนสัญญาณต่อสัญญาณรบกวนมากกว่า เก้าสิบเจ็ด ดี บี เดี๋ยวในช่วงที่เราคุยกันเรื่องจุดเด่นจะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงได้ค่าตัวนี้ค่อนข้างสูง ส่วนการแยกช่องสัญญาณนั้นมากกว่า สี่สิบห้า ดี บี ก็ถือว่าทำได้ดี และอัตราการตอบสนองความถี่นั้นจัดว่าเป็น ดี ซี Amplify เลยก็ได้ก็คือ ยี่สิบถึงสองหมื่น เฮิรตซ์ บวกลบ หนึ่ง ดี บี ส่วน Input Sensitivity รองรับได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดสองห้า โวลต์จนถึง ห้า โวลต์ นะครับ ก็ต้องบอกว่านี่คือขีดความสามารถแล้วก็ข้อมูลจำเพาะของ Amplify ZAPCO Studio Series ST-2B ที่นำมาฝากกันครับ